อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ มาพบกับครูนะคะ คุณครูซัลมาน้อยนงเยาว์ค่ะ วันนี้เราจะเรียนวรรณคดีกันนะคะ วรรณคดีนี้เป็นเรื่องที่สองแล้วนะคะ ที่เราได้เรียนนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปวรรณคดีหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรื่องน้อมรำลึกพระคุณครูนะคะอ่ะเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดพิธีไหว้ครูนะคะ ซึ่งเราเนี่ยเป็นมุสลิมนะคะ มีข้อกำหนดในเรื่องของการจัดพิธีกรรม เราไม่สามารถจัดงานวันไหว้ครูได้ ไม่สามารถที่จะไปกราบ ไม่สามารถที่จะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ครูได้นะคะ เพราะว่ามันผิดกับหลักการของศาสนาอิสลามนะคะ แต่ว่านักเรียนก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอไปเรียนต่อโรงเรียนอื่นนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้เรียนในโรงเรียนอิสลาม บางคนอาจจะไปเรียนในโรงเรียนพุทธนะคะ เราอยู่กับเพื่อนต่างศาสนิกนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าอะไรที่เราทำได้นะคะ แล้วก็อะไรที่เราทำไม่ได้ อ่านักเรียนดูในหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ กิจกรรมนำสู่การเรียนนะคะ มีนักเรียนคนหนึ่งเขาพูดว่าในวันไหว้ครูเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะ อ่าผู้หญิงคนแรกก็บอกว่าฉันนำพวงมาลัยมากราบคุณครู อ่า อันนี้เราทำได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรานั้นเป็นมุสลิมนะคะ ไม่สามารถที่จะก้มลงไปกราบบุคคลใดได้นะคะ ศาสนาของเรานะคะ สอนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์ และแท้จริงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์ค่ะ
ผู้ชายเสื้อสีแดงบอกว่าฉันระลึกถึงระลึกถึงพระคุณของคุณครู อันนี้ได้ไหมคะ ได้นะคะ ถ้าโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ย โรงเรียนก็จะมีงานวันรำลึกพระคุณครูนะคะ ซึ่งเราก็สามารถร่วมกิจกรรมได้เป็นการ เอ่อ พูดถึง การระลึกถึงพระคุณของคุณครูนะคะ ว่ามีความสำคัญกับเรายังไงนะคะ ต่อไปอีกคนนึงผู้หญิงนะคะบอกว่าฉันเตรียมดอกไม้มากราบคุณครู อันนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราไม่สามารถที่จะไปกราบคุณครูได้ ต่อให้คุณครูมีพระคุณยังไงก็ไม่สามารถที่จะกราบได้นะคะ เพราะว่ามันผิดกับหลักการของศาสนาอิสลามเรานะคะ อ่า ทีนี้วันนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแล้วเดี๋ยวอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง นักเรียนก็อ่านไปตามคุณครูนะคะ อ่าดูหน้า ยี่สิบสอง นะคะ หน้า ยี่สิบสอง น้อมรำลึกพระคุณครู ในเครื่องหมายคำพูด สวัสดีค่ะคุณแม่ หนูกลับมาแล้วค่ะ ไพลินส่งเสียงบอกคุณแม่เมื่อเข้ามาในบ้าน ในเครื่องหมายคำพูด จ้าลูก แม่อยู่ในครัวจ้า คุณแม่ตอบรับ ไพลินนำกระเป๋าหนังสือไปเก็บแล้วเดินเข้ามาในครัว เห็นคุณแม่กำลังหั่นเนื้อเพื่อเตรียมประกอบอาหาร ไพลินยกมือไหว้แล้วกล่าวสวัสดีคุณแม่ก่อนจะพูดว่า ในเครื่องหมายคำพูด หนูอยากให้คุณแม่พาไปซื้อดอกไม้สวยๆนะคะ ในเครื่องหมายคำพูด ดอกไม้เหรอ อ๋อ หนูจะนำดอกไม้ไปทำพานไหว้ครูละสิ เปิดเทอมได้สักพักหนึ่งแล้วนี่นา ในเครื่องหมายคำพูด ใช่ค่ะ งานนี้สันติเขาบอกว่าจะจัดพานให้สวยกว่าห้องอื่นๆ เขาเลยบอกให้เพื่อนๆนำดอกไม้สวยๆไปให้มากที่สุด ไพลินตอบ ไพลินเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับสันติ เธอเป็นหนอนหนังสือคนหนึ่งจึงคุยกับเขาได้อย่างถูกคอ ไพลินมักจะนำหนังสือไปแลกกันอ่านกับสันติเสมอๆ คุณแม่มองดูลูกสาวด้วยความเอ็นดู ท่านเล่าเรื่องเกี่ยวกับการจัดพานไหว้ครูในสมัยที่คุณแม่ยังเป็นเด็กให้ไพลินฟังว่า ในเครื่องหมายคำพูด การไหว้ครูเป็นประเพณีสำคัญที่มีมาแต่โบราณ ถือเป็นพิธีกรรมที่แสดงความเคารพ และระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ตอนที่แม่ยังเด็ก โรงเรียนส่วนใหญ่จะกำหนดให้วันพฤหัสบดีแรกของเดือนมิถุนายนเป็นวันไหว้ครู นักเรียนขีดเส้นใต้นะคะ วันพฤหัสบดีแรกของเดือนมิถุนายนเป็นวันไหว้ครู วันนี้จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่เพราะจะมีพิธีระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ แต่ละห้องเรียนก็จะมีตัวแทนนักเรียนหญิงและชายอย่างละหนึ่งคน ที่คุณครูประจำชั้นคัดเลือกเป็นตัวแทนนำพานดอกไม้ไปไหว้ครู อันนี้เป็นพิธีวันไหว้ครูนะคะ ซึ่งคุณครูบอกไว้แต่แรกแต่แรกแล้วว่าโรงเรียนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นมุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในโรงเรียนนะคะ ไม่มีเพื่อนที่เป็นชาวต่างศาสนิกเลยนะคะ อ่าเรามาต่อนะคะ หน้า ยี่สิบสี่ ในเครื่องหมายคำพูด คุณครูจะสอนเด็กที่เป็นตัวแทนถือพานฝึกซ้อมเดิน คลานเข่าและกราบตั้งแต่ต้นสัปดาห์ เพื่อจะได้ทำได้อย่างถูกต้องและสวยงามในวันจริง ก่อนถึงวันไหว้ครูนักเรียนจะแบ่งหน้าที่กันว่า คนใดต้องนำมานำอะไรมาโรงเรียนบ้าง โดยแบ่งตามความเหมาะสมกับสภาพทางบ้านของแต่ละคน เช่น บางคนมีพานเงินหรือมีพานแก้วก็จะเป็นคนนำพานมา บางคนก็นำดินเหนียวมาใส่พานเพื่อใช้ปักดอกไม้ บางคนนำธูปเทียนมา ส่วนนักเรียนที่เหลือก็จะให้ช่วยกันหาดอกไม้มา ได้แก่ ดอกเข็ม ดอกมะเขือ หญ้าแพรก หรือดอกไม้อื่นๆเท่าที่หาได้ ในเครื่องหมายคำพูด ทำไมต้องเป็นดอกเข็ม ดอกมะเขือ หรือหญ้าแพรกด้วยล่ะคะ ไพลินถาม คุณแม่อธิบายว่า ในเครื่องหมายคำพูด ดอกเข็มเป็นดอกไม้ที่มีปลายดอกเล็กแหลม คนสมัยก่อนจึงถือเป็นเคล็ดว่าถ้าใช้ดอกเข็มไหว้ครูแล้วสติปัญญาจะได้เฉียบแหลมเหมือนดอกเข็ม อ่านักเรียนอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ เอ่อ ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเคล็ดนะคะ ซึ่งในศาสนาอิสลามของเราไม่มีอยู่แล้วนะคะในเรื่องนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนเรียนรู้ไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเรียนออกไปเรียนที่โรงเรียนอื่นเนี่ย เราจะได้รู้ว่าอะไรที่เราที่เป็นมุสลิมสามารถทำได้ หรืออะไรที่เราไม่สามารถทำได้นะคะอ่ะต่อไปดอกมะเขือนะคะ ดอกมะเขือเป็นดอกไม้ที่มีดอกโน้มต่ำลงมาเสมอ เปรียบเทียบกับการอ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมที่จะรับการถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆ ส่วนหญ้าแพรก เป็นหญ้าที่เจริญงอกงาม แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ คนสมัยก่อนจึงถือเป็นเคล็ดว่า ถ้าใช้หญ้าแพรกไหว้ครู สติปัญญาของนักเรียนจะดีขึ้นเหมือนการเจริญงอกงามของหญ้าแพรกนั่นเอง ในเครื่องหมายคำพูด อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วคุณแม่เชื่อว่าถ้านำดอกเข็ม ดอกมะเขือ และหญ้าแพรกไปไหว้ครูแล้วจะเรียนเก่งไหมคะ ไพลินถาม ในเครื่องหมายคำพูด การเรียนเก่งน่าจะเกิดจากการตั้งใจเรียนและเชื่อฟังครูอาจารย์มากกว่านะ แต่แม่ก็คิดว่าคนสมัยก่อนมีความฉลาดในการสอนศิษย์ด้วยกลวิธีต่างๆ เช่น การใช้ดอกไม้หรือต้นไม้มาเป็นสื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้จากธรรมชาติ รู้จักกตัญญูรู้คุณต่อครูบาอาจารย์ ส่วนหญ้าแพรกหรือดอกมะเขือนั้นก็หาได้ง่าย มีงอกงามอยู่ทั่วไปทำให้ไม่ต้องเสียเงินซื้อดอกไม้ด้วย คุณแม่ตอบ ในเครื่องหมายคำพูด พอหนูฟังคุณแม่แล้วหนูคิดว่าหนูไม่ซื้อดอกไม้ดีกว่าหนูขออนุญาตตัดดอกไม้ที่คุณแม่ปลูกไว้แทนดอกไม้ที่คิดว่าจะซื้อได้ไหมคะ ไพลินถามคุณแม่ ในเครื่องหมายคำพูดได้สิจ๊ะแต่หนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่านะ บ่ายวันพุธก่อนถึงวันไหว้ครู ไพลิน สันติ เพื่อนคนอื่นๆนำของที่เตรียมมาช่วยกันจัดพานไหว้ครู ซึ่งนอกจากจะมีดอกเข็ม ดอกมะเขือและหญ้าแพรกแล้ว ยังมีดอกบานไม่รู้โรย ดอกบานชื่น ดอกดาวเรือง และดอกไม้อื่นๆมาจัดให้สวยงามอีกด้วย ไพลินและเพื่อนๆช่วยกันจัดพานไหว้ครูหนึ่งพาน คือพานดอกไม้ ซึ่งพานดอกไม้นี้เป็นเด็กผู้หญิงที่จะเป็นคนถือ ส่วนเด็กผู้ชายจะถือพานธูปเทียน เช้าวันพฤหัสบดี เด็กๆทุกคนไปรวมกันที่ห้องประชุมของโรงเรียนเพื่อทำพิธีไหว้ครู โดยมีนักเรียนผู้นำกล่าวคำไหว้ครูที่แต่งโดยท่านผู้หญิงดุษฎีมาลา มาลากุลณอยุธยา เป็นทำนองสรพัญญะพร้อมๆกันว่า อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะแนบคลิปเสียงไว้นะคะ เป็น เป็นทำนองสรพัญญะก็คือเป็นบทสวดหนึ่งนะคะ ในพิธีของการไหว้ครู ซึ่งถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นเพลงนะคะ แล้วเราก็จะไปร้องตามนะคะ เวลาที่เราไปเรียนโรงเรียนอื่นนะคะ ทีนี้เราได้ฟังแล้วเรารู้นะคะว่าบทต่อไปเนี่ยที่คุณครูจะเปิดให้ให้นักเรียนฟังเนี่ยเป็นคำสวดมนต์นะคะ เราเป็นมุสลิมไม่สามารถที่จะไปกล่าวตามหรืออ่านตามได้นะคะ ถ้าต่อไปนักเรียนไปเรียนในโรงเรียนอื่นนะคะ นักเรียนได้ยินบทนี้เราก็ไม่ต้องไปต่อต้านอะไร แต่ว่าให้เราอยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่ต้องไปอ่านตามเขาแค่นั้นนะคะ อย่าทำให้เพื่อนต่างศาสนิกรู้สึกว่าอิสลามมันยากนะคะ อิสลามง่ายนะคะ อะไรที่เราร่วมพิธีได้เราก็ร่วม อะไรที่เราทำไม่ได้เราก็อยู่เฉยๆนิ่งๆ หรือว่าบอกกับครูไว้ก็ได้ว่ากิจกรรมนี้หนูไม่สามารถร่วมได้นะคะ ขอหนู ขอหนูอยู่เฉยๆนะคะ ขอหนูไม่ไม่กล่าว ขอหนูไม่พูด ขอหนูไม่ไปกราบครูนะคะ แต่หนูเคารพคุณครูทุกคน อย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณครูเขาก็จะเอ็นดูเราด้วย ไม่ใช่ไปต่อต้านเขาเลย หนูห้ามทำ หนูห้ามกราบครู หนูกราบครูไม่ได้ไปใส่อารมณ์กับเขาก็ทำให้เขาไม่เอ็นดูเรานะคะ อ่าเนี่ยบทต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคุณครูแทรกไว้ให้ฟังนะคะ ถ้าฟังผ่านๆมันจะเหมือนกับเป็นเพลงนะคะ เดี๋ยวเราไม่รู้เราก็ไปร้องตามเขานะคะ จริงๆก็คือมันคือบทสวดทำนองสรพัญญะนะคะ
ปาเจ ราจาริยาโหนติง คุณุตตรานุ สาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตะเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง
จากนั้นตัวแทนนักเรียนก็จะนำพานดอกไม้ไปไหว้ครู พิธีไหว้ครูถือเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่นักเรียนทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมาแสดงความเคารพและระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์อย่างแท้จริง หลังจากเสร็จงานพิธีไหว้ครูในช่วงเช้าแล้ว สันติและไพลินก็จะไปรับพานของห้องตนเองคืนจากคุณครูที่คอยดูแลอยู่ ทั้งคู่พูดคุยกันเกี่ยวกับพานดอกไม้ที่พวกเขาช่วยกันจัดว่ามีความสวยงามไม่แพ้พานดอกไม้ของนักเรียนห้องอื่นๆเลย ไพลินพูดว่า ในเครื่องหมายคำพูด ฉันคิดว่าการที่พวกเราตั้งใจทำพานด้วยตนเอง และระลึกถึงพระคุณครูอย่างจริงใจ น่าจะดีจากกว่าการเสียเงินซื้อดอกไม้แพงๆ หรือจ้างแม่ค้าทำพานอีกนะ ในเครื่องหมายคำพูด ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน สันติตอบ อ่า สำหรับภาษาไทยในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีการบ้านนะคะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนได้อ่านนะคะ ลองอ่านวรรณคดีนะคะ เรื่องของน้อมรำลึกพระคุณครูไปนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนได้อ่านนะคะ นักเรียนจะได้รู้ว่าอะไรที่เราเป็นมุสลิมทำได้ อะไรที่ทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ในความเชื่อของชาวต่างศาสนิกเนี่ย ดอกอะไรเขาหมายถึงอะไรเรารู้ไว้นะคะ เป็นความรู้นะคะ มีประโยชน์ถึงแม้ว่าเราจะปฏิบัติไม่ได้นะคะ ทำให้เราเนี่ยเป็นเด็กมุสลิมที่คนอื่นมองว่าฉลาดนะคะ ให้คนให้คนภายนอกเนี่ยเห็นว่าเด็กมุสลิมฉลาด ไม่ใช่ว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ไม่เรียนแล้วนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ไม่ใช่เรื่องของศาสนาเราเราก็เรียนรู้ได้นะคะ อ่าสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ ยินดีด้วยกับทุกคนไม่มีการบ้านนะคะ นักเรียนคนใดที่ยังทำงานอะไรค้างไม่เสร็จนะคะ นักเรียนก็จัดการให้เสร็จเนาะ แล้วก็ส่งมาหาให้คุณครูใน ไลน์ Open Chat นะคะ คุณครูตามเช็คย้อนหลังให้ ใครที่ไม่ทันจริงๆก็ค่อยๆทยอยทำไปไม่เป็นไรนะคะ พยายามให้นักเรียนได้เข้าเรียนได้ให้นักเรียนได้ฟังคลิปที่คุณครูทำนะคะให้ได้ฟังบ้างนะคะ ไม่ใช่อยู่บ้านเฉยๆ เราก็จะได้มีความรู้ติดตัวไปด้วยนะคะ เวลามันเป็นระยะเวลานานที่เราต้องเรียนออนไลน์กันนะคะ อดทนหน่อยเนอะอ่ะสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากกับนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ออกไปไหนป้องกันตัวเองให้ดี ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกนะลูกนะ อยู่ในบ้านนะคะ ขอให้นักขออัลเลาะห์คุ้มครองทุกคนค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์